ทำตัวแบบไหน คุณจะได้ผลลัพธ์แบบนั้น ทุกวันหลังเลิกงานดนัยจะขับรถไปขายรองเท้ามือสองที่ตลาดนัด และทุกวันเช่นกัน วิเชียรก็จะขับรถไปนั่งร้านประจำที่นัดกับเพื่อนในโรงงานไว้ดนัยถึงตลาดตั้งแผงขายของตั้งแต่ห้าโมงถึงสี่ทุ่มขายได้ สามพันแปดร้อย บาท วิเชียรก็ถึงร้านเหล้าสั่งกับแกล้มเรียกผู้หญิงมานั่งบิลออกมาหารกันคนละพันกว่าบาท ห้าทุ่มดนัยขับรถถึงบ้าน กินก๋วยเตี๋ยวอาบน้ำโทรศัพท์มาถ่ายรูปรองเท้าเกรดดีๆโพสต์ขายในช่องทางออนไลน์ได้เงินอีก หนึ่งพัน กว่าบาท ห้าทุ่มเช่นกันวิเชียรขับรถออกจากร้านเหล้ามาเจอด่านตรวจเป่าถูกจับเป่าแอลกอฮอล์เป่าได้ร้อยกว่าโดนค่าปรับไปอีก แปดพัน บาทโบนัสออกสิ้นปีดนัยเอาเงินไปเซ้งแผงในตลาดนัดจะได้ไม่ต้องแย่งล็อกจับฉลากแต่วิเชียรเอาเงินโบนัสไปเปลี่ยนเครื่องเสียงรถยนต์แล้วเอามาเปิดโชว์ใครต่อใครในโรงงานดนัยโพสต์เฟซบุ๊กหาคนมาช่วยขายรองเท้ามือสองแต่วิเชียรชวนเพื่อนเข้าผับเปิดใหม่เสาร์อาทิตย์ในโพสต์ขับรถไปตลาดโรงเกลือรองเท้ามาขายแต่คราวนี้ได้กระเป๋ามาด้วยสิบกว่าใบแต่วิเชียรโพสต์รูปตั๋วคอนเสิร์ตและเช็คอินที่ห้างดังแต่นายโพสต์ขายกระเป๋าที่ได้มาใหม่สิบกว่าใบขายหมดในคืนเดียวได้เงินมา สี่พัน กว่าบาท วิเชียรโพสต์รูปอยู่กับสาวคาราโอเกะพร้อมกับแคปชั่นว่าพักผ่อนไม่กี่ปีผ่านไปครับดนัยขยายแผงรองเท้ามือสองและกระเป๋าพร้อมสร้างเพจสร้างยอดขายหลายแสนบาทต่อเดือนแต่วิเชียรยังมีชีวิตเหมือนเดิมดนัยปิดงวดรถคันแรกได้ภายในปีกว่าแต่วิเชียรต้องไปกู้เงินเพื่อมาซ่อมรถที่เสียในต้นเดือนดนัยซื้อบ้านใหม่ให้แม่แต่วิเชียรโทรไปยืมเงินแม่เพื่อมาจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ดนัยโพสต์รูปฟอร์จูเนอร์คันใหม่พร้อมแคปชั่นว่าน้ำพักน้ำแรงแต่วิเชียรโพสต์ขายดาวน์รถมือสองสภาพดีที่ตัวเองผ่อนไม่ไหวดนัยพาครอบครัวไปเที่ยวญี่ปุ่นเล่นหิมะอย่างสนุกสนานวิเชียรโพสต์เบื่องานอยากลาออกบอกว่าทำไมชีวิตมาเจอแต่เรื่องที่แย่ๆทั้งสองมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันทำงานในโรงงานเดียวกันตำแหน่งเดียวกันเงินเดือนเท่ากันโบนัสเท่ากันแต่เขาใช้ชีวิตไม่เหมือนกันใช้เงินที่หามาได้ไม่เหมือนกันใช้เวลาในแต่ละวันทำสิ่งที่แตกต่างกันผลลัพธ์ในชีวิตจึงไม่แปลกครับ ที่จะแตกต่างกัน เรื่องนี้เป็นบทเรียนสอนใจที่ดีมากๆครับสำหรับคนที่เรียกร้องชีวิตดีๆ แต่วันนี้คุณยังทำตัวแย่ๆ ลองถามตัวเองดูครับ ตัวคุณรู้ดีที่สุดว่าวันนี้คุณทำอะไรกับชีวิตคุณบ้าง อยากเป็นแบบใครเลือกเอาครับ ดนัยหรือวิเชียร เรื่องนี้ผมไม่ได้มาชี้นำหรือขัดขวางความสุข ในระหว่างชีวิตของใคร แค่อยากเปรียบเทียบให้คุณเห็นว่าทำตัวแบบไหนชีวิตก็จะเป็นไปตามสิ่งที่ตัวคุณเองได้ทำ อยากมีชีวิตดีๆ อย่าทำตัวแย่ๆ เพราะเหตุอย่างไรผลเป็นอย่างนั้น เหตุดีผลดี เหตุแย่ผลก็แย่ ทำดีได้ชั่วไม่มี ทำชั่วได้ดีก็ไม่มีเช่นกัน อินดีม อินเตอร์เนชั่นแนล เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีที่สุดครับ ที่คุณจะใช้เวลาหลังงานประจำ อาจจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีอิสรภาพ ทั้งเรื่องการเงิน เวลา แล้วก็สุขภาพ พร้อมเป็นมรดกให้กับครอบครัวคุณตลอดไป ในชั่วคราวสบายชั่วโคตร โดยที่คุณไม่ต้องกลับไปจนอีกตลอดชีวิต มาใช้ช่วงเวลาหลังเลิกงานประจำของคุณ สร้างอิสรภาพชีวิตไปกับผม โจ้ ไอ ดี เอ็ม ที่ อินดีม อินเตอร์เนชั่นแนล สิครับ อย่าเพียงที่จะคิด ให้รีบลงมือทำก่อนที่คุณจะไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวและโอกาสดีๆแบบนี้ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมไว้นะครับ แล้วพบกัน